ดวงของชาว ราศีธนู ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ การเงินดีนะครับมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีโชคลาภ ก้อนใหญ่มากนะครับราวกับปาฏิหาริย์นะครับนะฮะดวงบอกแบบนี้นะนะครับนะไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับมีดวงเกณฑ์การได้โชคลาภก้อนใหญ่ นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภ ที่เป็นแบบ การเงินที่เป็นหลักแสนนะครับอาจจะได้เป็นหลักแสนอาจจะได้เป็นหลักล้านอาจจะได้เป็นหลักสิบล้านได้นะครับนะการงานที่ ทำอยู่นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่าน สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีธนู ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ ก้อนโตกันหรือเปล่าจะได้โชคลาภการเงินมาจากทางไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับการดูดวงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีธนูนะครับนะอาจารย์เปิดไพ่มานะครับวันนี้นะครับไพ่ เด่นเลยนะครับที่เกิดขึ้นจะเป็นไพ่ The World นะครับไพ่ The World หมายความว่า ดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับนะจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้นะครับอาจารย์ก็เปิดไพ่ดูในเรื่องของโชคลาภการเงินนั่นก็แปลว่า นะฮะ โชคลาภการเงิน การทองของชาวราศีธนูนะครับ จะมีเข้ามาเยอะนะครับจะทำให้ชีวิตทางด้านการเงินเนี่ยนะครับของชาวราศีธนูเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับการเงินเข้าดีนะครับนะชาวราศีธนูนะครับนะมีดวงต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับที่อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับ นะมันก็จะมีการเงินเข้าไป support นะครับการเงินการค้าท่านก็จะดีนะครับไพ่แบบนี้นะครับนะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ต้องบอกก่อนว่า ชาวราศีธนูนะครับ ท่านมีดวงที่ เวลาที่ท่านอาจจะมี sense นะครับนะฮะอาจจะมี sense เรื่องของการเงินต่างๆนะครับเวลาที่คิดคิดอยู่ว่าเอ้ยเราอาจจะเป็นอยากได้เงินก้อนนี้ก้อนนั้นนะครับก็อาจจะมีเข้ามานะครับอาจจะมีเข้ามาอย่างที่ ชาวราศีธนูนะครับ คิดอยากได้นะครับลงแบบนี้นะครับเหมือนกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาหรือเทพเทวดานะครับคุ้มครองนะครับให้โชคลาภนะฮะเวลาที่เดือดร้อนเรื่องการเงินต่างๆนะครับก็มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาดลบันดาลให้ท่านมีโชคลาภมีการเงินเข้ามานะครับนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นด้วยนะครับแสดงว่าดวงโชคลาภของชาวราศีธนูเนี่ยอันเนี้ยมีเกณฑ์เข้ามาแบบก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่เข้ามาแบบ ไม่น่าเชื่อนะครับมีเกณฑ์ที่เข้ามาแบบไม่รู้ตัวได้นะครับนะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ ที่จะ ได้เงินก้อนใหญ่นะครับถ้าตามไพ่นะครับความหมายของไพ่เนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์รวยนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะฮะหรือว่าที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ที่อาจจะได้นะครับนะฮะการเงินการงานที่ท่านลงทุนเอาไว้นะครับจะประสบความสำเร็จนะฮะใครที่ทำงานด้านการสอนนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับการเป็นครูอาจารย์ต่างๆนะครับงานด้าน ด้านนวดนะฮะงานด้านนวดแผนโบราณนะครับนวดแผนไทยนวดปัจจุบันอะไรก็ตามแต่นะครับนะฮะงานด้านเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคต่างๆนะครับนะฮะ เภสัชนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับหมอพยาบาลนะครับนะถือว่าการเงินดีนะครับนะฮะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับสังฆภัณฑ์ประสบความสำเร็จได้เงินดีนะครับนะตรงนี้รวมไปถึงนะครับคนที่ทำงานทั่วไปด้วยนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะครับถ้ามีไพ่แบบนี้เกิดขึ้นแสดงว่าการเงินของชาวราศีธนูนะครับก็จะเข้ามาดีนะนะฮะ ถ้าท่านใดนะครับอธิษฐานขออะไรไว้นะครับก็มีสิทธิ์ที่ จะได้ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับ นั่นหมายถึงว่า เป็นไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภนะครับไพ่ The World นะครับไพ่ Hermit ไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่เก้าเหรียญเนี่ยถือว่า นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้โชคนะฮะช่วยเหลือนะครับเวลาที่อธิษฐานอะไรเนี่ยก็อาจจะได้ตามสิ่งท่านขอไว้นะครับ การเงินท่านดีนะครับของชาวราศีธนูนะฮะถือว่ามีเงินเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะใครที่จะขายสมบัติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับได้เงินดีนะนะฮะใครที่คิดจะซื้อนะครับซื้อทรัพย์สินเข้าก็ทายว่าได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวของชาวราศีธนูนะครับนะเรียกว่าการเงินเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยมีสิทธิ์ได้นะครับนะอย่างที่บอกครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับก็เป็นไปได้ว่าท่านอาจจะได้ ก็เป็นได้นะครับในช่วงที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ชาวราศีธนูนะครับ เรียกได้ว่ามีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ที่ขึ้นเนี่ยขึ้นแบบ แบบว่า อลังการนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นดวงที่ เทวดาเทพไทยเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรับรู้ในความดีของท่านนะแบบนี้นะนะรับรู้ในสิ่งที่ท่านขอพรเอาไว้นะครับนะดูนะครับนะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่นี้ไพ่ The Magician เลยนะครับนะ ไพ่ The Hermit นะครับขออภัยอาจารย์วางผิด อันนี้นะครับนะ ไพ่ The Magician นะครับไพ่สังฆราชนะครับไพ่ Hermit นะครับไพ่พ่อแก่นะฮะอันนี้ ไพ่เทพไพ่ The World นะครับนี่คือไพ่ ที่หมายความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่แบบปาฏิหาริย์ นะครับนะ ใครที่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภนะนะครับไพ่แบบนี้นะครับถือว่า เรียกได้ว่าอาจจะมีโชคลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะ ถือว่าเป็นโชคลาภเป็นดวงที่แบบ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์ได้เงินแบบเยอะๆนะครับราวปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับใครที่กังวลในเรื่องของการเงินอยู่เนี่ยอันนี้ถ้าดวงนี้ขึ้นนะครับถือว่าท่านจะรอดพ้นผ่านมีการเงินเข้ามาทำให้ท่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับนะรวมไปถึงท่านที่คิดหวังเรื่องของโชคลาภการเงินต่างๆนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ การเงินของชาวราศีธนูนะครับนะ นอกเหนือจากที่เรียกว่ามีเสียงสิทธิ์ได้โชคแล้วนะครับ คนที่จะให้โชคลาภแก่ท่านนะครับจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมหยิกเป็นลอนๆหน่อยนะครับนะฮะ จะเสริมโชคลาภแก่ท่านจะนำโชคลาภมาสู่ท่านนะครับนะฮะ ใครที่ นะครับ มีงานโปรเจกต์ที่ไม่เคยทำมาก่อนและคิดอยากจะทำนะฮะมีงานที่คิดอยากจะทำอยู่เนี่ยถ้าท่านลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่ามีไพ่ The Magician ขึ้นนะครับเป็นผู้ที่ คิดที่เริ่มทำถ้าท่านใดนะครับได้เริ่มทำทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะ งานขายของเก่านะครับนะหรือว่าเกี่ยวกับพวกของที่ สะสมนะครับนะงานด้าน ของมือสองต่างประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ เรามาดูกันที่ข้อเสียทางด้านการเงินของชาวราศีธนูนะครับ เรื่องของการเงินที่เป็นข้อเสียนะครับท่านต้องระวังในเรื่องของ การทำตังหายนะครับระวังเรื่องของการ ต้องมีไปใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องที่ต้องไปใช้จ่ายที่เกี่ยวกับแม่นะครับหรือว่าญาติผู้ใหญ่ นะฮะ มีดวงที่จะต้องไปใช้จ่ายในเรื่องของการเงินต่างๆที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ เป็นดวงที่ ต้องรับผิดชอบเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีเงินให้รับผิดชอบนะครับถือว่า ถือว่า เรียกว่าท่านก็มีบุญในการ นะครับกตัญญูกับพ่อกับแม่นะครับนะฮะมีบุญที่ support ช่วยเหลือใครก็ตามนะครับมันก็จะส่งผลกลับคืนมากับชาวราศีธนูนะครับนะถ้าแบบนี้นะนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีธนู ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ การเงินดีนะครับมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีโชคลาภ ก้อนใหญ่มากนะครับราวกับปาฏิหาริย์นะครับนะฮะดวงบอกแบบนี้นะนะครับนะฮะไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับมีดวงเกณฑ์การได้โชคลาภก้อนใหญ่ นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภ ที่เป็นแบบ การเงินที่เป็นหลักแสนนะครับอาจจะได้เป็นหลักแสนอาจจะได้เป็นหลักล้านอาจจะได้เป็นหลักสิบล้านได้นะครับนะการงานที่ ทำอยู่นะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านนะครับนะ ใครที่คิดจะซื้อสมบัติเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถต่างๆประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะขายด้วยก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าเข้ามาไม่ขาดนะครับมีโชคลาภดีโชคลาภเข้าไม่ขาดมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบที่ท่านอาจ มีเกณฑ์ได้โชคลาภที่ท่านแบบว่า ไม่คิดว่าจะได้นะครับอาจจะเป็นปาฏิหาริย์ได้นะครับอันนี้นะนะฮะ และใครนะครับที่อยากจะไปขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมีนะครับไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอดนะครับหรือว่าพ่อแก่นะฮะมีโอกาสนะครับก็ไปทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะเสริมบารมีโชคลาภกับชาวราศีธนูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภก็ใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ